อายุ โอ้ย ไม่ได้ยินอ่ะ แป๊บนึงนะ โอ้ยอายุสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมผมผมกลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้มาว่า เมื่อกี้เคลียร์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 ไม่ spoil เอาละกันก็ตามชื่ออะไร ผมจบแล้วครับ ไม่อยากจะโม้แต่กูเรียนสิ เรียนมาปีหนึ่งสำหรับโปรเจกต์นี้ก็ ผมจบแล้วนะครับทุกคน เห็นไหม ผมจบแล้ว โอ้ เฮ้ขอโทษครับ
ไม่รีบไปเหรอนะ
อ่า เดี๋ยวรีบไปนะ อืม
ว่าไงนะ
อ๋อกำลังจะไปนะ
แล้วเมื่อกี้ไปทำอะไรมานะ
เออนั่งอยู่หลังบ้านอะไปซ้อมมานิดๆหน่อยๆว่าแต่หน้านาย
ซ้อมเหรอ ก็ฉันก็บอกไปแล้วไง สองสามวันก็หายแล้วนะ
อ้าวอืมดีแล้วล่ะ อ๋อ เมื่อกี้ฉันไปซ้อมเวทมาน่ะ
หา
อ่า ใช่น่ะ มันไม่มีอะไรทำน่ะ
เอาเป็นว่ารีบไปดีกว่านะ
อืม อ๋อ ได้เลย
เดี๋ยวจะไปคุยกับบ้านอื่นอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ ไม่รู้จะคุยอะไรนะ แล้วนายไม่รีบไปเหรอ
แล้วก็คนอื่นเข้าไปกันก่อนแล้วนะ
โอ้ จริงเหรอ
ใช่นะ
แล้วนายไม่ไปได้ไงน่ะ
ก็กำลังจะไปนี่แหละ
งั้นไปเลยไหมล่ะ
ไปก่อนเลยก็ได้
โอเค
ฉันอาจจะต้องเตรียมตัวนิดหน่อยนะ
โอเคได้เลยนะ เฮ้ย ไหนบอกคนอื่นรีบไปคนอื่นเฮียให้ไอ้ใหญ่มันมืดแล้วอ่ะ ไปไงดี แป๊บนะ รีบไปเองรีบจบ รีบจบ ตอนนี้คือรีบจบ รีบจบ อยากรีบจบมากเลย <laughs> แป๊บนึงนะ อยากได้เนี้ยแป๊บนึงนะ อืม ไม่รู้จะเอาหน้ายิ้มแบบไหนเดียว เขาคุยอะไรกันอะอยากเลขยากไปอยู่ อ๋อ เตรียมของให้พร้อมตึ๊ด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  อืม ถ้าดำน้ำไปมันจะสมเป็นบ้านน้ำหรือเปล่านะ อ่า เอาไงดีล่ะไม่รู้สิไปเลยแล้วกันขี้เกียจแล้วล่ะวิ่จบไม่ใช่อะไรคือรีบจบเพื่อไปหาอีกโปรเจกต์ <laughs> หยอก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 ไปเย็นนะคะทุกคน ตื่นหาย อาจารย์อาจารย์ เอาดีวันนี้เป็นวันที่ แต่มืดแล้วอ่ะไม่อยากไปเท่าไหร่อ่ะน่ากลัว กลัวมันเพิ่งมืด แบบเมื่อ คนอื่นก็ไปยัง ฮะฮะ ฮะ เฮ้ยเตรียมอาหารให้ผมไหม นะ เฮ้ย เซเรน่าไปไหนอ่ะ เซเรน่าเซเรน่า ยังไม่ตื่นอีกเหรอ เซเรน่าตื่นยังอ่ะ ไงปลุกห้อง โอ้ เซเรน่า เธออยู่ไหน I wanna do it I become แล้วจ้า ไปไหนอ่ะ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยได้ไหม รีบลงมาหาฉันหน่อย เซเรน่าอยู่ห้องไหนนะ เซนี้อ๋อ มันเซ็ตได้แต่นั้นไม่เซ็ตไม่ได้เซเรน่ามายังอ่ะ ฉัน อ่าฉันขาดเพื่อนไม่ได้นะ เช็คชั้นสองไหม บางทีเธออาจจะอยู่ชั้นสามหรือชั้นสี่ แต่ชั้นสามมันจะเป็นห้องประชุมนะ อืมหรือจะไปเลยดี ไม่รู้สิ คิดได้จัง เฮ้ย กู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  โอ้ย คือวันนี้เปิดไลฟ์ช้าแต่วันนี้เราเปิดไลฟ์นะเว้ยไม่อยากจะโม้ฮิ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  นี่ครับ คิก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  คิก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  อ๋อเอาไงดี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  ไปเลยเลยเสียเวลา เราจะเสียเวลาเวลาเออ
เธอเห็นฮันนี่หรือเปล่าน่ะ
อะอะไรนะ
เธอเห็นฮันนี่หรือเปล่า
ฮันนี่เห็นอยู่ตรงหน้าห้องน่ะ
หน้าห้องเหรอโอเคขอบคุณมากเลย
อืมอืม
หายตัวเก่งจริง ๆ เลยป่ะ
เขาถามถึงฮันนี่ทำไมเหรอ
หายไปไหนไม่รู้นะฮันนี่ ว่าแต่มีไม้กวาดไหมนะ
อ๋อ ไม่นะ ฉันเรียนมาตั้งปีนึงแต่ยังฉันไม่มีไม้กวาดเลยนะ
เดี๋ยวฉันพาไปส่งก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเค ไปเลยเย้ ขออนุญาตไปครับ
เพราะเหลือเวลา ไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วนะ
อืมอืม แล้วคนที่เหลือนี่คือเขามีไม้กวาดหมดเลยเหรอ
ก็บางคนไม่มีแต่ส่วนมากจะมี
ก็หาไม้กวาดจากไหนกันนะ ทำไมฉันไม่มี
อ่าไม้กวาดจะได้จากการเรียนแต่ต้องไปสมัครเองนะ
เออ เออ
แต่พอดีว่ามันเต็ม
เออ
ก็เลยแบบ คนมีกันน้อยนะเต็มไว
อ่าเข้าใจแล้วนะ อยากได้ไม้กวาดอ่ะอยากได้ไม้กวาด <laughs> หนูอยากได้ไม้กวาดกับเขาบ้างคิดไปว่าทำไมทำไมอ่ะ
ได้คุยกับรุ่นพี่บ้างยังล่ะ
รุ่นพี่ อ๋อคนไหนเนาะ
โฟร์โมสนะ
อ๋อเห็นแล้วนะแต่ยังไม่ได้คุย อืม ฉันกำลังคิดอยู่ว่านั่นรุ่นพี่หรือเอ่อวิญญาณหรือเศษเสี้ยววิญญาณอะไรสักอย่างนะแค่คิดเอ๊ะ <laughs> ไม่แต่รุ่นพี่ตายไม่ใช่วะไอ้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 เอ้ยอย่าบ้าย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 า
ก็เป็นวิญญาณที่ พูดไงดีล่ะ กว่าจะได้รับอนุญาตมาต้องแลกกับหลายอย่างนะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นชุดแต่ละชุดของเขาไหมล่ะ
อ่าเห็นฮะ
นั่นแหละนะ
โอ้โหนั่นคือสิ่งที่แลกมาสินะ
ได้
โอ้โห
เดี๋ยวฉันกลับไปรับคนอื่นก่อนแล้วกันนะ
โอเคขอบคุณนะโอ้ยผมจบแล้วฮะผมจบแล้วฮะพี่พี่ยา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 คนอื่นอยู่ไหนอะโอ้โหศาสตราจารย์คันแมน <laughs> หนูมาไวไปเหรอหนูกลับก็ได้หนูกลับก็ได้ถ้าหนูมาไวไป <laughs> มาไวไปงั้นซื้อของก็ได้ค่ะเออนี่อยากได้นะอยากได้ช่วยอยากได้ช่วยอยากได้ช่วยไปมึงนะฉันงงไงฉันอยากได้ช่วยฉันฉันอยากได้มานานแล้วขออนุญาตฉันอยากได้สร้อยเด็กอยากได้สร้อยขอได้ไหมที่ฉันได้เป็นนางฟ้าไม่รู้นะไม่ได้พอหรือเปล่าเช็คเพิ่มอืมช่วงนี้เราจะแลกหมดเลยอ่ะอืมวัตถุดิบอาหารก็ยิ่งน้อยๆอยู่ถ้าอยากได้สร้อยอ่ะอืมคิดยากจังหรือจะเอาแค่นี้อันเดียวอ่ะอืมแต่สร้อยมันก็ดีเนาะอันนี้เลือดเพิ่มตั้งสองเลือดตั้งสี่แต่นี้อยากได้มากกว่านี้ความเร็วตั้งสิบเลยนะเว้ยความเร็วตั้งสิบอ่ะแถมสวยด้วยเฮ้ยสามสองเองเหรอต้องอันนี้สิอืมเอายังไงดีแต่สร้อยก็อยากได้นะอืมอืมไม่รู้ออกมาจะได้ใช้อะไรไหมอะสร้อยใส่ได้กี่อันในตัวเหมือนจะใส่ได้แค่อันเดียวหรออันนี้เข็มขัด อันนี้แล้วกันสวยดี อืม สวยไหมล่ะ อืม อยู่เพลงมาก เห็นมัน อู้ดาบไล่คาถาได้ แล้วไม่มีวันพังซะด้วย แหม ของดี ฉันจะเอาดาบไล่คาถา คอยดู ฮิฮิ ไม่อยากจะบอกนะคะทุกคน แต่ เราคงต้อง ได้เจอกันใน รอบหน้าละ สปอยนิดนึง ฮิ ฮิกระโยโอ้โห ปุ่ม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 สะหูเหรอ What the fuck What the fuck ไปนั่งก็ได้ นี่ฮิกระโย โอ้โห นั่งไหนดี นั่งที่เดิม มา ไปมึงอะ เดี๋ยวมาไวไปหรือเปล่านะ มาไวขนาดเนี้ย โอ้โห มาไวจัง นั่งนี่ก็ได้ค่ะ วิ่งเงียบ มาไวหรือเปล่าคะ ฉันมาไวไปหรือเปล่าอ่ะ อืม ถ้านั่งอยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้ว่าเป็นนางฟ้า เปียกลงมาจากสวงสวรรค์ก็ฝันเถอะ ฮ่อตะระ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 ตะตะ ตะระตะระตะตะ ให้อ่ะให้ให้อ่ะให้ ฉันมีความสุขนะ นิ่งเงียบเงียบเงียบ ฮ่าวันศุกร์ในวันสุดท้าย ทุกคนคิดว่าไง หนูควรยิ้มไหม หนูยิ้มได้ด้วยนะ ใช่ไหมเชเดียเชเดียยิ้มได้ เต๊ะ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 เช็คคนอะ ไปบ้างนะ โอ้โหรุ่นพี่ ไปบ้างนะเขามองอะไรเขามองกูเหรอ สวัสดีค่ะอาจารย์คอนแวน หนูขอยับ ทำไมคนมันเนอะมีแค่กูคนเดียวเหรอไม่เอานะ คนอื่นมากันยังอ่ะ ขอเข้าล่างก่อนโอเค ตะระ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  อืม ว่าแต่ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลย แต่ก็ว่านะ มีคนที่จะได้รับการจบกี่คนกันนะ อืม คิดยากจัง คิดยากมากเลยอะ เนาะ เออ ตาคงฝาดแหละศาสตราจารย์เขาจะลอยได้ไงเนาะ ใช่ไหม เรานี่มันก็คิดอะไรแปลกๆซะจริง
เพื่อนไปไหนหมดน่ะ
ว่า เออเพื่อนเพื่อนยังไม่มากันนะคะ
อืม
แล้วศาสตราจารย์จะใส่ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจอ่ะ กำลังคิดอยู่
โอโอเคนะคะ
ชุดนี้ก็น่ารักดี
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลย มีมีแมวตั้งสองตัวเลยนะ
ได้อาจารย์เย็บเองเลยนะ
น่ารักมากค่ะ หนูก็มีนะ นี่
โอ้ยแมว
ใช่ โอ้
รอเพื่อนสินะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
งั้นอาจารย์ไม่กวนแล้ว
โอ้ครับ โอ้โหเฮ้ย มันตัวใหญ่จังเหรอ เวทอะไรเนี่ย อ้าย อืม อืม
ว่าบ้านอื่นมากันแล้วซะอีก
อุ มาไวดีนะฮะ
ว่าบ้านอื่นมากันแล้วนะ
ฮะ น่า น่าจะยังนะ ตอน
ตอนแรกนึกว่าเราช้ากันแล้วนะ
อ่าใช่นะฉันก็คิดว่างั้นแต่ฉันเข้ามาฉันเจอศาสตราจารย์คอนแวนต์ยืนอยู่ตรงกลางเลยนะ น่ากลัว
อาจารย์ฟูยุยืนนิ่งๆตรงนั้น
ใช่เขาก็ยืนตอนแรกฉันเห็นเขากางแขนด้วยนะ จบครับ
ว่าฉันควรวางคารินให้นอนดีๆก่อน
คารินยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ก็ตื่นแล้วนะ แต่เหมือนจะนอนต่อ ใกล้จะได้เวลาฉันก็เลยรีบพามาน่ะ
อ่าแค่นั้น จบ ตัวนี้ครับ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
โอ้ thank you
ใช่เลย คนบ้านเรา
บ้านบ้านอื่นเขายัง มากันหรือเปล่าเขาอ่านจดหมายกันไหมเนี่ย
โอ้โห มาเยอะจัง
เราควรไปบอก บ้านอื่นไหม
แต่มันก็ดีจบแล้วเหนื่อยแล้ว
เขาอยู่หน้าบ้านกันเหรอเห็นทักไปหาลูเซียนแล้วน่ะ อืม ทำไมเรานั่งไกลกันจังเลยเราแบ่งที่หน้าไว้ให้ใครอ่ะข้างหน้าน่ะ
นู่นนี่
ไม่มีใครนอกจากเรานะ
ข้างหน้าของวอเท็กซ์
ของวอเทคเอา
ที่ประจำของวอเท็กซ์
แย่งที่เลยเรายึดเลย พวกเรายึดกันเลย ไฮดิสจะครอบครองโลก
พูดหมายความว่ายังไงนะ
หืม
ก็ก็ก็ครอบครองโลกไง
แล้วจะครองโลกไปทำไมล่ะ
เอาใจเย็นสิ
เอาขนมมั้งจะไปรู้เรื่องไงนะแล้วมันมีเหตุผลด้วยเหรอว่าดีเรื่องพี่
ดีจ้ะ
หย่องหย่อง
ดีจ้ะ
จ้ะ <laughs> เดี๋ยวว่าแล้วว่าบ้านไฮดิสมีรุ่นพี่คนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดอะ ที่รุ่นพี่ลุยไง
แล้วเหลือลุยด้วยไง
เหลือลุ
ลุยน่าจะอยู่บ้านอื่นนะ
แล้วรุ่นพี่ลุยอะ
คงไปหาเพื่อนแล้วมั้ง
เราไม่เน้นหย่อมเข้าใจไหม
อืม
อ้าวเซเลน่าไปไหนอ่ะ ทำไมเซเลน่าไม่มา อื
อ้อยบ้านอื่นหายไปไหนหมด
ม อืม เซเลน่าเธอตื่นหรือยังเนี่ย
อ๋อศาสตราจารย์ หาตัวยากนะเนี่ย
ตัวง่ายอ่ะ
โอ้โหยาก หมายถึงหาตัวเรียนบ้านน้ำมายาก
ก็เขาอยู่บ้านสายฟ้า
นะ ไม่ผมนอนทุกบ้าน
ก็เห็นอยู่ทุกที่
ผมก็อยู่ทุกที่
เออ
อยู่ทุกที่ที่ไม่ใช่ที่ตัวเองนะ
ศา ศาสตราจารย์ใส่ชุดนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่เอ้ยทำไมมองมาข้างล่างอะ
มองข้างบน อ๋อ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว
โอเค
แย่นะอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวศาสตราจารย์เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ศาสตราจารย์ตัวยักษ์เหรอ
ไม่ เห็น เห็นบอกมองไม่ค่อยเห็นกันไงก็เลย ขยายให้
<laughs> โอ้เดี๋ยวนะนะเออหนูตัวเท่านี้เองอ่ะ โอ้เลยได้ได้ตรงกันของเขาเลย
เอาละประกาศจากเสียงตามสายของฉันเอง
ได้อยู่ตรงนั้นของเขาเลยอะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่เรานัดกันหมดกันแล้วให้นักเรียนทุกคนนะครับ ว่าจะปีหนึ่งหรือปีสอง มารวมตัวกันที่
โอ้ย
ห้องประชุมหอประชุมณเวลานี้ด้วยนะครับ
ศาสตราจารย์ตัวจิ๋ว
ใช่
ศาสตราจารย์ตัวจิ๋ว
แต่ทุกคนผมดีใจนะเว้ยวันนี้ผมได้สูงจบจากโรงเรียนนี้ได้แล้วเออ
ใช้ขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นแล้วแม่มด เป็นแม่มดแล้วอยู่ยา
ย้ำอีกครั้งให้นักเรียนทุกคน
ก
มาที่หอประชุมณเวลานี้ด้วย
ทุกคนก็ใจไหมมันเป็นแม่มดแล้วอยู่
นะครับ
นี่เธอรังเกียจเธอรังเกียจอันนี้เหรอรังเกียจอควาเหรอ
ยาก
เธอนั่งหาเขามากเลย เธอรังเกียจอควาเหรอ
ไม่หรอกนะ <laughs> ใจเย็นนะ
นายเตะคารินเหรอ
มันอุ้มไม่ได้นะ
นายนายเตะเขานายเตะคนนอน
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันนะอย่าตีอย่าตีอย่าตีกันจ้ะ
โอ้ไม่ได้เหรอ โอ้โห แต่การรักเพื่อนมากนายใช้ตีนเขี่ยเขาอ่ะ นายรักคารินมากเลย
แป๊บนึงนะ ผมขอตั้งอะไรให้ดีก่อน
ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะกัดกันอยู่แล้วไม่ใช่ยังไงล่ะ เหมือนเธอกับลูเซียนั่นแหละ
โอ้โคตรชั่วร้ายเลย ไม่สักหน่อยกับรูเซตดีกันจะตาย
งำงำงำ
เอ้ยนายอยากโดนต่อยใช่ไหม
อืมจะไม่ออกจากมืออิบ
ฉันอาจจะต่อยไม่เจ็บแต่ฉันแทงเจ็บ
ฉันลืมอะไร เนี่ย
เอาแล้วลองไหมล่ะลองไหมล่ะไปไหนอะลองไหมล่ะ
แล้วมาไหนอ่ะ ที่นี่ที่ไหน
อะไรนะ ที่นี่ที่โอ้โห ที่นี่ที่หอประชุมใหญ่น่ะ
น่ารักอะแต่ละคนอะดูดิเด็กๆแม่น้ำรักกันนะคะแต่เหลือกันแค่นี้
อะไรอะ
<laughs>
ลงอีกแล้ว
รักกันนะแต่จะแต่เหลือแค่เนี้ย
<laughs> อย่าอย่า
จะร้องไห้หรือขำอ่ะ dark meme ละ
<laughs>
dark joke เลยกู
ฉันยังอยู่อันนี้อยู่เลยมุมมองสาม
เนี่ยศาสตราจารย์ยังไม่มาไงศาสตราจารย์ไม่มารู้จักนะเนี่ย
ศาสตราจารย์คอนแวนต์ครับ นั่งยังไงครับ
ว่าไงนะ
อ่า นั่งยังไงครับ
ก็
ไม่ได้แต่
นั่ง เหมือนเดิมที่เรานั่งทุกครั้ง
ทำไมฉันได้ยินเสียงศาสตราจารย์ใหญ่
แบ่งตามชั้นปีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เห็นเขาอะตาฉันตาฉันสายตาสั้น
อืม
วันนี้ฉันสายตาสั้นมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ใช่
อืม
พวกสายฉันมองไม่
อืม
ฉันมองไม่เห็นอะฉันสายตาสั้นแบบโคตรโคตรแบบโคตรโคตรเลยอะ
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันนะอย่าตีอย่าตีอย่าตีกันนะเฮ้ยไปไหนหมดอะอ๋ออยู่นี่โอ้นอนสบายใจไหมลูก
ไม่ละบูลลี่สัมภา บูลลี่นิดนึงเหรอแต่ว่าจะไม่ได้สั้นใช่ไหม
<coughs> เด็กบ้านอื่นมากันแล้ว
ไม่คุยด้วยแล้วแหละ
อ๋อ ตัวอะไรน่ะ
เออฉันจะแก้ยังไงฉันอยากกลับมาสายตายาวสายตาสั้นฉันมองไม่เห็นใครนะ
อืม อันนั้นน่าจะเด็กบ้านไฟ
เอ่อศาสตราจารย์เอ่อ รบกวนคุณเดินไปบอกเด็กด้านหน้าหน่อยได้ไหมว่าพวกเขาจะยืนรอใครบัญเชิญเขาเข้ามาหรือยังไงนะ
ใครว่ากูมองไม่เห็นแกเลย
นี่ไงเด็กบ้านไฟหรือเปล่า ที่พี่บ้านไฟ
เอาล่ะนั่งให้เป็นปีนะปีสองนั่งฝั่งขวาผม
เดี๋ยวตอนนี้อาควาไปนั่งเอาอาควาหาย เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันกลับมาสายตายาวแล้ว Amazing
รุ่นพี่เหรอ
เย้ในสุดฉันก็มองเห็นคนอื่น
ต่อให้เป็นผีก็ไม่ควรที่จะไปนั่งบนที่ของศาสตราจารย์นะ ระวังเขาจะเขกมังหกเอานะ
โอ้ผีโมจ๋า
ผีนั่งไหนได้บ้างครับ
ผีโมจ๋า
ผีก็นั่งกับเพื่อนสิ ตอนปี